สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเรามาพิเศษกันมากจริงๆนะ เพราะว่าวันนี้เรามาเจอกับรถป้ายแดงเลย คันนี้นี่หญิงพูดไม่ผิดเลยนะ วันนี้ไม่ได้มาแบบสภาพป้ายแดงนะคะ วันนี้มากับรถยนต์ Ford Everest นะคะ สองจุดศูนย์ รุ่นท็อปไทเทเนียมก็คือรุ่นที่มีซันรูฟนั่นเองนะคะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ก็คือเป็นปีนี้เลยนะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นรถที่ยังไม่ได้จดทะเบียนนะคะ ใครซื้อไปเนี่ยก็จะเป็นลำดับที่หนึ่งเลยนะ คันนี้เนี่ยตอนนี้ทางร้านของเราเนี่ยถือชุดจดทะเบียนไว้อยู่นะคะ ท่านไหนหารถป้ายแดงในราคาพิเศษเนี่ยต้องคันนี้เลยนะ เพราะว่าคันนี้เองเนี่ยตอนป้ายแดงนะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน พูดง่ายๆก็คือหนึ่งล้านหกแสนทอน หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าวันนี้หญิงมาพร้อมราคาพิเศษเลยนะ ราคาส่วนลดเยอะจริงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตัวรถกันก่อนว่ารถคันนี้มีแต่งอะไรกันมาบ้างนะคะ คันนี้หญิงต้องบอกก่อนว่าเป็นรถตัวถังเดิมๆทั้งหมดนะคะ ตัวรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยมีการทำสีใดๆ ไม่มีรอยตะเข็บที่แบบว่าเปลี่ยนมาชิ้นไหนไม่มีเลยนะคะ ก็คือเป็นตัวถังเดิม สีเดิมจากโรงงานเลยนั่นเอง แต่ว่าคันนี้ได้แต่งอะไรกันมาบ้าง เรามาดูกันก่อนเลยเนาะ คันนี้เป็นสียอดนิยมเลย สีดำนะคะ Ford Everest ก็ต้องเป็นสีดำเลย เพราะว่าจะทำให้ดูดุดันแล้วก็หล่อเหลามากยิ่งขึ้นเนาะ ถัดมาเป็นสัญลักษณ์ตัวนี้เลยนะคะ ที่ฝากระโปรงของเราก็คือเป็นคำว่า Everest เลยเนาะ แล้วก็มีแต่งตัวหน้ากระจังมานะคะ ซึ่งหน้ากระจังเนี่ยตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ที่มีไฟนะ ตรงนี้จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็น เก้า จุด เป็นไฟ แอล อี ดี คือ แล้วก็ตรงรอบตัวมาเนี่ยจะเห็นว่า ถ้าตอนนี้สีมันจะไม่ค่อยแสงมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่ตอนกลางคืนคือมันจะสว่างเข้าไปข้างในเลยนะคะ รอบตัวม้าของเราเนี่ยก็จะเป็นเม็ด แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเม็ด แอล อี ดี หมดเลยนะ รุ่นเก่าเนี่ยเขาจะไม่มีไฟ เขาจะเป็นแค่ตัวม้าอย่างเดียวนะคะ อันนี้เป็นตัวหน้ากระจังแบบใหม่นะ มีมาพร้อมไฟเลย นี่เลยค่ะ หล่อมาก แล้วคันนี้เป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาก็มาพร้อมเซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้พิเศษมากนะ ก็คือของเราเนี่ย อันนี้เป็นหน้ากระจังแต่งใช่ไหมคะ ท่านไหนซื้อเรามีหน้ากระจังเดิมให้ไปด้วยนะคะ ก็คือเป็นหน้ากระจังตัวนี้เลยนะ อันนี้เป็นหน้ากระจังตอนของป้ายแดงนะคะ Ford ตัวเดิมเนาะ เนี่ยพวกพาพวกอะไรอะบาร์โค้ดอะไรที่ตอน part เนี่ยคือยังอยู่ในสภาพเดิมหมดเลยนะ เพราะว่าเขาแกะออกตั้งแต่ตอนที่จะออกรถนะคะ รถยนต์เนี่ยก็คือซื้อปีนี้นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ ปีนี้เลย อ่าแล้วก็เรามาดูกันต่อเลยดีกว่านะคะ คันนี้เนี่ยไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์อยู่แล้วเนาะแล้วก็มาพร้อมเส้นตัว แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ มีตัดหมอกมีอะไรมาให้หมดแล้วเนาะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ Bi-Turbo นั่นเอง ให้กำลังแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้ากันไปเลยนะคะ นี่เลยถัดมาตัวล้อแม็กของเรานะคะ ก็จะเป็นลาย two-tone แบบนี้ เป็นลาย two-tone เนาะ เป็นล้ออลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ อันนี้เป็นสเปคเดิมจากศูนย์ฟอร์ดนะคะ นี่เลย หล่อมากๆ คือลายมงลายแม็กเนี่ยก็คือแบบกริบหมดเลยนะ ไม่มีริ้วรอยใดๆนะคะ คันนี้เป็นรถป้ายแดงยังไม่ได้จดทะเบียน นี่ อ่า คันนี้เนี่ยรถใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดพัน กิโลนะคะ วิ่งไปเพียงแค่ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ใครได้ไปคุ้มมากส่วนลดหลายแสนนะ แล้วก็ตัว Bi-Turbo เนี่ยเขาจะมาเป็นเอเวอเรสต์ตรงมุมนี้นะคะ เป็นสีดำตัดกับสีเงิน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นลายโครเมียมเนาะ อ่า กระจกมองข้างของเราก็จะเป็นโครเมียมมีไฟให้นะคะ กุญแจตัวนี้จะเป็นกุญแจรุ่นใหม่แล้วนะคะ นี่กุญแจรุ่นใหม่มีให้ครบสองชุดตั้งแต่ตอนป้ายแดงนะคะ ป้ายแดงเนี่ยก็ให้มาสองชุด แต่คันนี้ก็เป็นป้ายแดงเหมือนกันก็มีครบหมดเลย
เปิดปิดเปิดฝาท้ายไฟฟ้า
อันนี้ก็คือเป็นปลดล็อก ปิดล็อก แล้วก็ตัวนี้จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ
กดสองครั้งกดสองครั้ง
เป็นกดสองครั้งเนาะ เวลาเปิดฝาท้ายไฟฟ้า กุญแจอยู่ในระยะนะคะ ก็สามารถกดเปิดประตูได้เลยนะ เพียงปลายนิ้วสัมผัสมันจะมีสวิตช์ตรงนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวกุญแจที่ใช้เวลา ถ้าเกิดว่าเหมือนแบบแบตเตอรี่หมดอะไรเงี้ยนะ แบตเตอรี่หมดก็คือต้องดึงออกมาแบบนี้นะคะ แล้วก็มาไขนะ พอไขเสร็จเนี่ยก็ต้องไปรีบไปเปิดในตัวรถต่อนะคะ อันนี้เป็นเวลาใช้งานเวลาตัวแบตเตอรี่หมดนะคะ แต่ว่าถ้าแบตเตอรี่ไม่หมดก็คือปลายนิ้วสัมผัสเลย ตรงนี้เป็นโครเมียมเนาะ นี่นะคะ อ่า เข้ามาภายในห้องโดยสารกันก่อนเลย ภายในห้องโดยสารพอเปิดเข้ามาสิ่งแรกที่หญิงเห็นชัดเจนเลยก็คือ scuff plate เรืองแสง ตัว scuff plate คือ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยนะ หูยพอเปิดรถเข้ามาคุณลูกค้ากลิ่นรถนี่คือเป็นกลิ่นรถป้ายแดงเลย ภายในห้องโดยสารพอเปิดมานี่คือกลิ่นป้ายแดงเลยนะ
ซับเพจเป็นไฟเรืองแสง ซับเพจเป็นไฟเรืองแสงสีฟ้า
อันนี้เป็นไฟเรืองแสงนะคะสีฟ้า
สีฟ้า
เป็นเบาะไฟฟ้าให้แล้วนะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยพรมเข้ารูป หก ดี อย่างดีนะคะ ทั้งคันเลย เป็นสีนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราขึ้นมาดูภายในห้องโดยสารกัน คือคันนี้ไม่ต้องหญิงไม่ต้องพูดเยอะเลย เพราะว่ามันคือรถป้ายแดงค่ะ แต่ว่าได้ราคาพิเศษกว่าศูนย์นั่นเองเนาะ
เจ็ดพันโลยังไม่จดทะเบียนคือชุดจดอยู่
คันนี้เจ็ดพัน โลยังไม่จดทะเบียนนะคะ
ชุดสาม
ยังไม่มีการจดทะเบียน รถใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้น
ถือชุดจดอยู่
ตอนนี้ยังถือชุดจดอยู่นะ ใครมาจับจองเนี่ยก็ได้เป็นลำดับที่หนึ่งเลยเนาะ
ลำดับหนึ่ง
คือตัวรถเนี่ยไม่รู้จะพาดูอะไรคุณลูกค้า เพราะว่าตัวรถมันคือป้ายแดงเลยอะกลิ่นเกินนี่คือภายในห้องโดยสารนี่คือกลิ่นป้ายแดงเลยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction เนาะ แล้วก็ Ford เองเนี่ยก็คือคันนี้ออปชันเขาก็ให้มาครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็น cruise control ในเรื่องของแบบการการออกนอกเลนใด ๆ คือมาให้ครบหมดนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูเลขไมล์ คันนี้เลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดพัน โลนะ นี่ กลิ่นคือกลิ่นรถใหม่เลยอ่ะ คันนี้มาพร้อมด้วยเกียร์ สิบ สปีดนะคะ เกียร์ สิบ สปีด อันนี้เป็นในเรื่องของตัวไฟของเรา อันนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัวที่ปรับกระจกมองข้างนั่นเอง ทางด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็อันนี้เป็นเปิดปิดกระจกเนาะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังใดๆนะคะ เปิดฝากระโปรง แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเซ็นทรัลล็อก อ่า ไม่รู้จะพาดูอะไร เพราะว่ามันคือรถใหม่เลยอ่ะ มันคือรถป้ายแดง นี่ตัวตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ สิบ สปีดนะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี ให้กำลังแรงม้าถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า อันนี้เป็นกันลื่นไถลอันนี้เป็น park sensor นะคะ นี่เลย แล้วก็อันนี้เป็นช่องเสียบแบตเตอรี่ แล้วก็อันนี้เป็นเหมือนกันนะคะ เป็นไฟ สิบสอง โวลต์ นี่ เป็นที่เสียบแบตเหมือนกัน อ่า แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวระบบตัวแอร์ทั้งหมดนะคะ เอ ซี น้ำยาไหลเวียน อันนี้เป็นหมุนเวียนภายในนะคะ อันนี้เป็น off เนาะ เป็น on off แล้วก็อันนี้เป็น auto ใดๆนะคะ พัดลมแอร์ แล้วก็ในส่วนของนี่เป็นเครื่องเสียงใดๆนะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของ อันนี้เป็น Navigator ให้แล้ว แล้วก็มาพร้อมด้วยกล้องถอยหลังให้ครบหมดเลย ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็คือเรียบหรูดูดีนะคะ ตรงนี้เป็นหนังนะที่หญิงกล้องจับอยู่นะ แล้วก็เดินได้เป็นสีออกเทาๆนะคะ แล้วก็ อันนี้ยังไม่ได้ลอกออกเลยพลาสติก พลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ
ทั้งสองฝั่ง
ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทั้งสองฝั่งเลย คือมันคือรถป้ายแดงอะหญิงไม่รู้จะพาดูอะไร คือตัวรถเนี่ยไม่ได้มีอะไร คือกลิ่นมงกลิ่นใหม่ แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของตัวหลังคาซันรูฟนะคะ หลังคาซันรูฟอ่าแล้วก็หลังคาคันนี้เนี่ยโดยปกติถ้าที่ดูหญิงมารีวิวมาหลายๆคันเนี่ย หญิงเพิ่งเจอคันนี้แหละก็คือที่ติดตัวฟิล์มนะคะ ฟิล์มเนี่ยเขาเขาติดบนหลังคาซันรูฟมาด้วย ปกติที่ขายหลายๆคันเนี่ย หลังคาซันรูฟเขาไม่ติดฟิล์มนะคะ แต่ว่าคันนี้ถามว่าติดมาทำให้เรามีโอกาสใช้งานได้เยอะขึ้นนะคะทำให้เรามีโอกาสใช้งานได้เยอะขึ้น เพราะว่ามันช่วยได้เยอะนะ <laughs> มันก็เย็นขึ้นวันนั้นหญิงเปิดมันก็เย็นขึ้นจริงๆนะคะ เป็นอย่างดีเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่นี่เก็บแว่นใดๆนะคะ ออปชั่นมาให้ครบหมด
สวิตช์เปิดปิดซันรูฟ
ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดซันรูฟนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวเปิดปิดม่านเนาะ อันนี้เป็นไฟนะคะ เป็นไฟใดๆ นี่เราก็เลื่อนปิดได้ ตรงกลางเนี่ยมันจะเป็นที่ยกนะคะ แต่ว่าตัวที่หญิงกดอยู่เนี่ยมันจะปิดไอ้ตัวม่านดำๆอันนี้นะคะ แต่ว่าเราจะเปิดก็ได้เพราะว่ามีฟิล์มเนี่ยมันช่วยได้เยอะ เบาะเห็นไหมคะ คืออยู่ในสภาพดีมาก คันนี้ warranty ศูนย์ยังอยู่ครบๆเลยนะคะ ถ้าเป็น warranty ศูนย์เนี่ย อันนี้เป็นสมุดคู่มือรับประกันเนอะ คือคันนี้มันยังใช้ไม่ถึงรอบก็เลยยังไม่ได้มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์ใดๆนะคะ ก็คือ warranty ศูนย์เนี่ยเขาให้มาอยู่ที่ สาม ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนเนาะ แต่ว่าคันนี้เองเนี่ยมีฟรีค่าแรงให้อยู่ที่ ห้า ปี หรือ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลนั่นเองนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน นี่เป็นสมุดคู่มือรับประกันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นรับประกันฟิล์ม แล้วก็ตัวนี้เป็นคู่มือการใช้รถนะคะ ตอนนี้ศูนย์ป้ายแดงเขาก็จะให้มาเป็นแฟ้มๆแบบนี้เนาะ
รับประกันชั้นหนึ่ง
แล้วก็คันนี้เนี่ย
ประกันชั้นหนึ่ง
นี่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ก็มีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะ
ประกันชั้นหนึ่งเลย อ่า
คือใครได้ซื้อสดเนี่ยก็คือแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งไปเลยนะคะ แถมฟรีไปเลยเนาะ หมดอีกทีก็คือ เดี๋ยวนะประมาณ
จำเดือน
ถ้าหญิงจำไม่ผิดเนี่ยก็คือปีหน้า แต่หญิงจำเดือนไม่ได้เนาะ เพราะว่าลูกค้าเขาเพิ่งซื้อมาปีนี้ มันก็จะชนรอบอีกที ประกันชั้นหนึ่งเนี่ยมันหนึ่งปี ก็จะชนอีกทีหนึ่งเนี่ยประมาณปีหน้าช่วงเดือนที่เขาออกรถไปเนาะ ก็คือประมาณหนึ่งปีนั่นเอง เนี่ยคือแบบไม่มีริ้วรอยใดๆเลยอ่ะ คือชอบมากเวลานั่งรถเราเป็นรู้สึกว่าเป็นกลิ่นใหม่แบบนี้นะคะ เบาะนี่คือแบบตึงไม่มีริ้วรอยจริงๆ ใครหารุ่นนี้อยู่นี่ต้องรีบมาจับจองเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมด้วยราคาพิเศษเลย อ่า วันนี้มาพร้อมด้วยราคาพิเศษเลยนะ เรามาดูภายในกันอีกดีกว่า อันนี้มาดูตอนหลังกันบ้าง หูคือแบบเบาะแบบใหม่มาก คันนี้เพิ่งไปเอามาจากที่ศูนย์นะคะ นี่ไปนัดเจอลูกค้าที่ศูนย์ อันนี้ที่ชาร์จแบตใดๆก็คือมีอยู่ตอนหลังให้นะคะ เป็นปลั๊กบ้านก็มีนะ แล้วก็สวิตช์ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับความเร็วพัดลมของตอนหลังนั่นเองนะคะ ปรับสวิตช์ความเร็วพัดลมแอร์ตอนหลังนะ อันนี้เป็นไฟเป็นปลั๊กบ้านนะคะ อันนี้เป็นไฟ สิบสอง โวลต์เหมือนกันนะคะ มีช่องเสียบ เนี่ยคือแบบเบาะเบอะคือตึงหมดเลยนะคะ เบาะเบอะคืออยู่ในสภาพดีหมดเลย นี่เลยนะคะ เยี่ยมมาก ตัวถังเดิมทั้งคัน สีเดิมทั้งคันนะคะ เป็นรถที่ยังไม่ได้มีการจดทะเบียน ไมล์เพียงแค่ เจ็ดพัน กิโล แต่วันนี้มาพร้อมด้วยราคาพิเศษ เดี๋ยวรอฟังพร้อมหญิงนะ คือหัวน็อตเดิมตะเข็บเดิมสีใดๆมาจากตอนป้ายแดงเดิมหมดนะคะ เดิมหมดนะ เม็ดอาร์คเดิมหมดนะ นี่คือจริงๆเนี่ยตอนไปดูเนี่ยคือรถมันกริบอยู่แล้วนะ แต่ว่าอันนี้คือหญิงดูดึงเม็ดอาร์คให้ดูเฉยๆ คือคันนี้ยังไม่ได้มีใครมาดึงตรงนี้นะ เหมือนเราเปิดเหมือนหญิงเปิดซิงให้ลูกค้าดูนะว่าเนี่ยมันใหม่จริงๆ แล้วเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคะ ใครอยู่ใกล้กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองนะคะ สามารถแวะมาดูรถจริง พร้อมทดลองขับคันนี้ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าอยู่ไกลก็สามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถทำเรื่องสั่งจอง หลังจาก สั่งจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อสดเนี่ย เราไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าซื้อจากไฟแนนซ์อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ง่ายๆเหมือนเดิมนะ เรามีบริการส่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ย เรามีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลยเนาะ อ่า อันนี้ก็มาพร้อมสปอยเลอร์หลัง พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นคาดโครเมียม เป็นเอเวอเรสต์แบบนี้เลยเนาะ อ่า เป็นไทเทเนียมนะคะ มีเซ็นเซอร์ให้ มีกล้อง กล้องถอยมาแล้วนะคะ แล้วก็อันนี้มันจะมีเปิดได้หลายจุดเนาะ ก็คือมีจากด้านหน้าที่กุญแจนะคะ แล้วก็กดตรงนี้ก็ได้เนาะ นี่ มีเปิดหลายจุดนะคะ อ่า อันนี้เปิดจากกุญแจนะคะ นี่เลย ระบบ คือต้องยอมรับจริงๆว่า Ford เนี่ยเขาให้ในเรื่องของระบบความปลอดภัย แล้วก็ในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยมาแบบครบครันจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน นี่เลยนะคะ ก็เบาะหลังปรับไฟฟ้า จริงๆหญิงชอบมากเลยนะ ออปชั่น Ford ตรงเนี้ย เพราะว่ามันช่วยหญิงได้เยอะ หญิงอะเป็นคนแบบเหมือนข้อมือไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะ บางทีเวลาดึงเบาะหลายๆยี่ห้อมันทำให้หญิงดึงไม่ค่อยขึ้นอะ แต่ว่าถ้าเป็นสวิตช์ตัวเนี้ยมันทำให้เราแบบใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น เพราะว่าบางทีเวลาเราไปซื้อของเราก็อยากจะวางของด้านหลังเนาะ แต่บางคันเนี่ยดึงแล้วดึงอีกดึงแล้วดึงอีกดึงไม่ค่อยออกนะคะ ยิ่งบางรุ่นที่แบบต้องห้อยอะไรเงี้ย บางทีหญิงไม่ค่อยมีแรง อันนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จไฟนะคะ สิบสอง โวลต์เหมือนกัน ภายในห้องโดยสารนี่คือกริปหมด อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะจริงๆ เพราะว่าคือไม่รู้จะบอกยังไง คือมันเป็นรถป้ายแดงนะคะ ใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดพัน กิโล ยังไม่ได้จดทะเบียนเลย ใครได้ไปคุ้มสุดๆนะคะ
หนึ่ง
ใครซื้อไปก็อย่างที่แจ้งเลยว่าเป็นลำดับหนึ่ง ลำดับที่หนึ่งเลยนะ ตัวถังเดิมหมดนะ ตัวถังเดิมหมดนะคะ หัวน็อตไม่เคยโดนไข สีแต้มที่มาจากของโรงงานคืออยู่ครบทุกจุดนะคะ สีแต้มที่มาจากของโรงงานคืออยู่ครบทุกจุดเลยนะ เป็นอาร์คเดิมตะเข็บเดิม ไม่มีการเคยไม่ต้องบอกว่าไม่มีการโดนแคะแกะใดๆนะคะ ไม่เคยเลย เพราะว่าคันนี้มันคือรถป้ายแดงนั่นเอง ปิดฝาท้ายไฟฟ้าให้ดู อ่า เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ วันนี้เนี่ยราคาพิเศษที่หญิงจะมาจัดโปรโมชั่นนะ วันนี้ราคาถูกกว่าตอนป้ายแดงถึง สองแสน กว่ากันไปเลยนะ ถูกกว่าป้ายแดง สองแสน กว่า แต่คือคันนี้ซื้อเป็นรถป้ายแดงนะคะ คือคันนี้ก็เป็นป้ายแดงแต่ถูกกว่ารถโชว์รูมเนี่ย สองแสน กว่านะ เดี๋ยวเรามาฟังราคากันเลยดีกว่า อ่า เดี๋ยวขออนุญาตปิดประตู คันนี้นะคะ ราคาก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นเนี่ย คันนี้ราคาก่อนจะจัดโปรโมชั่นนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิงก็ต้องเป็นราคาพิเศษเนาะ วันนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งคันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่าถ้าเป็นรถในโชว์รูมเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ วันนี้ราคาถูกกว่าป้ายแดงถึง สองแสน กว่ากันไปเลยเนาะ แต่ได้รถสภาพป้ายแดงแบบนี้ ซื้อสดไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ใครซื้อไปเนี่ยก็เป็นลำดับที่หนึ่งกันไปเลยนะคะ ในเล่มทะเบียนเป็นลำดับที่หนึ่งนะ อ่า คันนี้สามารถจัดเต็มฟรีดาวได้เลยนะ ฟรีดาวกันไปเลย ฟรีดาวแล้วก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ สองหมื่นสองพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้ยาวสุดเป็น แปดสิบสี่ งวดนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนบอกว่าน้องหญิงพี่อยากจะผ่อนถูกลงกว่านี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มเงินดาวได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวสูงเท่าไหร่นะคะ เรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนะ แล้วก็อย่าลืมนะซื้อสดกับร้านเราไม่มีบวกแวตเพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมเลยเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่หารถยนต์สวยๆแบบนี้ หรือชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้ก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ คันนี้นี่ใครหาอยู่ต้องรีบจับจองเลยนะคะ มีคันเดียวหมดแล้วหมดเลยกับรถป้ายแดงใช้ไปเพียงแค่ เจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะรถป้ายแดงเลย ใครได้ไปเป็นเป็นลำดับหนึ่งนะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่กับคลิปหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้า กับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง แล้วก็กับหญิงเหมือนเดิมนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย